วันนี้ยายจะผัดผักบุ้งค่ะ อันนี้ผักบุ้งนะคะ เยอะมากจ้ะ ผักบุ้งก็ยายก็ไม่ต้องซื้อยายก็เก็บ ที่ยายเคยถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อยู่ข้างๆบ้านจ้ะ เยอะมากยายก็ไม่ใส่เครื่องมากหรอกค่ะ อันนี้เครื่องนะคะยายก็ตามใส่พริกด้วยจ้ะลูกชายเขาว่าอร่อย ก็ไข่ก็2 ฟองจ้ะนี่ไข่ ยายตีไข่ใส่ถ้วยแล้วนะคะ อันนี้น้ำตาล อันนี้ผงชูรสนะคะ เดี๋ยวยายก็จะใส่ เดี๋ยวยายก็จะเปิดแก๊สก่อน มีอันนี้ด้วยนะคะซีอิ๊วขาวจ้ะอันนี้ซีอิ๊วขาว เราก็ต้องใส่รสดีด้วยค่ะผสมกันนะคะ เปิดแก๊สก่อนค่ะ แก๊สมันจะหมดละมั้งแก๊สน่ะ ยายก็จะใส่ น้ำมันนะคะ อันนี้น้ำมัน เดี๋ยวตัก น้ำออกก่อน น้ำในกระทะนะคะ ใส่น้ำมันน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้ใส่พร้อมกันเลยนะคะ ยายก็จะใส่รสดีพร้อมกับกระเทียมนะคะ ยายก็จะ ลงกระเทียมก่อน ใส่กระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ ผงนัวนะคะ ใส่ลงไป หอมมากจ้ะหอมกระเทียมนะคะ อันนี้กระเทียมนะคะ ทำกับข้าวจ้ะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะยายก็ใส่ไข่ ลงไปจ้า ใส่ไข่แล้วก็ใส่ ซอส ใส่ซอสภูเขาทองแล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่พอดีก่อนนะคะกลัวมันเค็ม นี่ยายก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็ใส่รวมกันเลยนะคะ เจียวไข่ก่อนยายก็ ใส่ ผักบุ้งนะคะเจียวไข่ก่อน อันนี้ไข่ค่ะ ไข่นะคะ ยายก็จะใส่ผักบุ้ง เยอะมากจ้ะ ผักบุ้งเยอะจ้ะ ใส่ผัดในกระทะเลยจ้าโอ้โห เยอะมาก เต็มกระทะเลย วันนี้ผักบุ้งเยอะ เดี๋ยวก็เติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อนนะคะ น้ำมันก็ไม่ต้องใส่เยอะ น้ำมันใส่พอดีพอดีก่อน ผักบุ้งเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เราปลูกเองได้ค่ะ อาหารง่ายๆนะคะ เราทำแบบง่ายๆเลย หก อันนี้ไข่นะคะ เดี๋ยวยายก็จะ ผัดไปผัดมาก็ ให้ผักบุ้งนุ่มก่อน เยอะมากนะคะ กินผักเยอะๆ เราแก่แล้วก็ กินผักเยอะๆค่ะ ผักบุ้งนี่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ทุกอย่างเลยค่ะบำรุงสายตาเราด้วยจ้ะ กับข้าวตอนเย็นนะคะ เสียงรถ ตอนเย็นก็รถเยอะนะคะ ขออภัยด้วยจ้า ไข่ก็อยู่เป็นแผ่นก่อน เดี๋ยวให้ผักบุ้งมันนุ่มก่อนแล้วยายก็จะเคลียร์ไข่ให้แตกนะคะ อาหารง่ายๆนะคะ ให้มันสุกก่อนแล้วยายก็จะใส่ซอสหอย อันนี้รสดีใส่ก่อนแล้ว ปิดฝาก่อน รอสักพักเดี๋ยวก็ผักบุ้งนุ่มแล้วก็เราก็จะใส่ซอสหอยน้ำมันหอยนะคะ ตอนแรกว่าจะใส่ไข่4 ฟองก็เลยคิดว่าโอ้ไม่ต้องใส่เยอะ เราใส่พอดีพอดี ผักบุ้งไม่ต้องใส่เนื้อ บางคนเขาก็ชอบเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะยายก็ชิมรสดูก่อนค่ะ อร่อยไหม ลืมใส่น้ำปลา อันนี้น้ำปลานะคะ หยดน้ำปลาก่อน อาหารง่ายๆเลย ยายชอบทำกับข้าวเองนะคะ ซื้อเข้ามาก็กินไม่ถูกปาก ซื้อมาแล้วก็กินไม่หมดนะคะ มันก็เปลืองเงิน ช่วงนี้เงินหายากมากจ้ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะใส่ซอสหอยนะคะ ซอสหอยต้องใส่เยอะ ยายชอบนะ ใส่เยอะมันอร่อยค่ะ 2 ช้อนเลยนะคะ ยายใส่2 ช้อน ได้แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ยายให้เพื่อนๆชมอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้กำลังเดือดแล้วนะคะ ยายก็จะปิดแก๊สพอดีแล้วผักบุ้งพอดีแล้วนะคะ อร่อยจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ายายมีอะไรก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดแก๊สแล้วค่ะ